ขอ
Dynamite Light แห่ ไม่มีใครแก้ไม่เห็นจริงๆขนาดไหน
ได้
Dynamic Light วะ
เดี๋ยวนะ เราต้องขุดลงไปชั้นหนึ่งนี่หว่า
ถ้ากูจะกลับบ้านยังไง
โอ้ขุดมันมาก
ได้ดูว่าไอ้พวกสมัยก่อนที่เขาอัญเชิญ Herobrine
เคยเคยดู
ดู ดู
กูจะไปทำแท่นบูชา Herobrine ตั้งแต่ประตูสวรรค์และสิ่งที่พวกเราผิดหวังที่สุดตอนเด็ก
เคยดูแล้วก็เอาไปทำด้วย กูงงเลยทำไมมันไปไม่ได้วะอยู่เอ้ยกูอยู่ห้องทิ้งขยะ
อืม มึงก็เอาตัวมึงลงมา
ทำไงดีอ่ะกูได้ยินเสียง creeper ด้วย
ถ้ามันดีเพชรกูมีใช้ไปเหอะเดี๋ยวกูหาให้ใหม่
ให้มันระเบิด ให้มันระเบิด creeper บอกบ้านไม่สวย อ๋อ <laughs> creeper ยังไม่ลง resource pack
เอ็นเอ็นวิวอยู่ไหนเออเอ็นวิวบ้านมึงอะ
เออ
ที่ขุดมันขุดเร็วจนบล็อกมัน bug เลย
คือฟาร์มเหล็กก็มีนะมีเยอะด้วยหลายแตกเลยอะเหล็ก
ฟาร์มเหล็กอยู่ไหนไม่รู้
อยู่หลังบ้านเราไง
โอ้
เออไม่ใช้เอ็กเลยอ่ะไม่ใช่
เอาไหมล่ะ
ก็ใช้อยู่นี่
เออก็ใช้อันนี้
เออแทนถ้าจะให้ light map มันคืนมาเนี่ยมันทำไง
ไปตรง brightness อะปรับขึ้นปรับลง
ไม่ไม่อยากให้มันเป็น
ควร
light map
อ๋อ อันนั้นทำไม่เป็น
ขี้เกียจปรับทอสมากเลย Dynamite Light แห่
ขอ
ไม่มีใครแก้
ได้
ไม่เห็นจริงๆขนาดไหน Dynamic Light วะ
ได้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 ไดโนไดโนเสาร์
มีเพชรจริงด้วยไอ้เหี้ย อย่ากระโปกูบอกเลย
มึงไม่ได้โปรหรอก
อ่ะ
โปรเนียนเนี่ย
กูก็แชร์จอเพื่อความบริสุทธิ์ขนาดนี้มึงยังไม่เชื่อกูอีกเหรอ
ไม่รู้ไม่ได้ดูอยู่
ไม่ได้ดูคือกูผิดแล้วเราก็จะดิ่งลงล่างหนึ่งบล็อกแล้วก็เลี้ยวขวาจึ๊บเจอเหล็ก
เดี๋ยวนะ อ่ะขอ
กวาดหน้าจอมันมาก
เข้าสู่ เข้าสู่เด็กเก็บของเอ้ยไปหาอาหารกินก่อนเดี๋ยวไอ้เหี้ยเก็บเก็บไม่หวาดไม่ไหวอะ
เออทำไมอาหารเราน้อยจังวะแร่นี่เยอะเยอะ
มันไม่มีคนไปให้อาหารวัวไอ้หน้าบ้านอะ
ส่วนใหญ่ให้ประจำแล้วก็เอาไปเลย <laughs> มันก็ไม่ได้แบ่งใครเออเออเออ
ลง resource pack resource pack resource pack เอ่ออันนี้มา
วัดแพท
<laughs> ดีเหมือนกัน ใช่ไหม
resource pack resource pack กูขอโทษไอ้เหี้ยชื่ออะไรวะ new default
เปลี่ยน skin ตัวมึงอะนะ
เป็นกินดาบ
ก็ควรจะเป็น resource pack ไง
ว่า
resource pack คืออะไรไอ้เหี้ยกูจะเข้าบ้านยังไงเดี๋ยว
ที่เห็น creeper ตัวบวมบวมตุยโอ้ยระเบิดก็ระเบิดไม่เข้า อย่าระเบิดเลยไปเจอหินยอกหินง้อยแห่นั่นมันหินงอกหินย้อย
หิน งอกหินงอกเอ้ย
หินเงอะงะ
กล่อง นั่นเป็นเงื้อเงื้อ
งะงะเงอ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 ะงะงะอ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 ะ โอเอโอเอไอไอจะลง resource pack ซ้อนกันนะฮะ
นั่นสิ
กูลงซ้อมมาเยอะนะ
ไม่มันเปลี่ยน texture ทั้งคู่ไงซึ่งกูก็อยากรู้เหมือนกันว่าอันไหนมันจะทำงานเฟซกูทำงานว่ะ
เออ
เดี๋ยวนะ เราต้องขุดลงไปชั้นหนึ่งนี่หว่า
ถ้ากูจะกลับบ้านยังไง
โอ้ขุดมันมาก
กูฆ่าโกเลมได้ว่าแทน
ฆ่าได้ฆ่าได้ทำไมมันไปเกิดข้างล่างอีกแล้ววะเฮ้ยทะลุวงจรในเอิร์ธวะช่างมันเออเก็บของครับเก็บของ
ใช่ใช่ใช่ โอเคไปได้เวลาออกลงเหมืองแล้วก็เราก็จะเอา stone ที่ได้มาจากการเก็บ จากที่แทนขุดไปด้วย
กูพูดยาก
เข้าสู่การหาเลเวล
เออเออทำไงให้เต่ามันออกมาวะ
ต้องเรียกมันต้องร้องเพลงเรียกมัน
อ๋อได้ละดันให้ละ
เอาซีวีตออกมาสิ
ดันได้ละ เฮ้ยเฮ้ยอย่าลงมาใหม่นะ
เราจะผจญภัยในโลกกว้างเนาะเอ้ยที่บ้านเรามีโคปะมีแหละเออรีบไปดีครับ
แอนดูดิผมเอ็กเรย์เอ็กเรย์แบบไม่ได้ใช้เอ็กเรย์
โอเคแบน ไอ พี
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวอ๋อแบนไอพีเลยเหรอเอยเออตรงนี้แม่งมีคนมาวางไม้ว่ะว่าแม่งต้องเป็นถ้ำที่สำรวจแล้วแน่เลยว่ะ
ไม่ใช่ว่าถ้ำแถวนี้พวกเราสำรวจกันหมดแล้วคิดถึงจังเลยเทค
นี่มัน
เท็กเจอร์ฐานะอันเก่า
สวัสดีครับ
เฮ้ย efficient silk touch ใครวะขอแล้วกัน
มาดิลงไว้แตกหนึ่ง
กำลังจะบอกว่ามอนเกิดได้แต่ creeper จะเกิด
คีเปอร์เกิดพอดี
เกิดพอดี
ลงไปขุดเพชรแบบเออดีกว่า
อืม
มึงได้เทคนิคแล้วมึงร้อนวิชา
พี่ถามร้อยวิชาฉายาใหม่
กาเวลทับหัวเอ็กเรย์แม่งมองง่ายเว้ย
แทนแทนแทน
แบน ไอ พี
เจอเจอเพชรเฉยเลย
โคเยอะโคเต็มไปหมดเจอเหล็ก
โอ้โหโตคาบลอยได้
โอ้ว้าว very good
เลี้ยวซ้าย
แล้วซ้ายแล้วเจอกับผีผีนั่นก็ผีนั่นก็ผีแล้วผีผี
เจอ
เอ้ย
ถ้าว่ายว่ายลาวามันมี
เยอะ
achievement ป่าวะ
ได้เฮียเลยกูว่าไอเล่นตั้งเยอะทำไมกูไม่ได้วะ
เออไม่ได้อะถ้าเมื่อกี้เอิร์ธบอกว่าบอกว่าได้นะกูกูลงแล้ว
เริ่มทำยังไงดี
โอ้หาเพชรง่ายเกิน
เรายังต้องการเพชรอีกเหรอ
ต้องการ netherite
หามาหามาให้พวกแบบเปลี่ยนไอดีใหม่อะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ
<laughs> เปลี่ยนกันบ่อยเหลือเกิน
มันมีพวกประเภทเปลี่ยนไอดีบ่อยอ่ะ
เอ่มเราไงต่อดี ตรงนั้นเราห้าตรงนี้สี่
เออ
พอแล้วเพชร stack ป่าหวังว่าจะพอสำหรับไอ้พวกชอบเปลี่ยนไอดี
ไม่พอ
ไอ้บอ
กูต้องขุดให้เต็มกล่องเลยไหมเต็มกล่อง
เอาเลย
อยากได้ netherite หนึ่ง
พอกันนะ
stack
มีอยู่ในกล่องลับฮะซึ่งหาไม่เจอหรอกมึง
อ่าเห็น
ที เอ็น ที เลย ที เอ็น ที
เฮ้ยใครทิ้ง redstone ให้มันคือเลือดสินะ
Herobrine แน่เลย
อ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเจอหิน
แหวะแหวะเนี่ยมันก็บอกว่าฮีโร่บายอย่างเดียวเลยไอ้สัส
เอ้าทำไมกูกลับมาทางเดิมอ่ะ
Herobrine แน่เลย
ฮีโร่บาย
ไอ้นี่ได้ดูว่าไอ้พวกสมัยก่อนที่เขาอัญเชิญฮีโร่บาย
เคยเคยดู
ดู ดู
กูจะไปทำแท่นบูชาฮีโร่บายตั้งแต่ประตูสวรรค์และสิ่งที่พวกเราผิดหวังที่สุดตอนเด็ก
เคยดูแล้วก็เอาไปทำด้วย กูงงเลยทำไมมันไปไม่ได้วะ
แทนบ้านเราอยู่พิกัด
ศูนย์ศูนย์นายเป็นคนบอกเองว่าจำไว้ว่าศูนย์ศูนย์
เจอบ้านละ
เดี๋ยวนี้มาถึงบ้าน
แต่มันก็ใช้ได้จริงๆนะปกติไอ้แทนมันก็เป็นพวกที่สร้างบ้านไม่ห่างจากตรงจุดเกิดเท่าไหร่แต่ถ้ากูเล่นกูจะไปหาหมู่บ้านแล้วกูจะอยู่แม่งพันกว่าบล็อก
ใครมันมาเข้าถ้ำนี่วะ
ถ้าพวกเราก็ขุดกันอยู่แถวๆบ้านอ่ะ
มึงรีบๆเช้าดิเฮ้ย
โอเค
อย่างจี้
<laughs> ไอ้เหี้ยโคตรกาวเลย แม่งอย่างกาวเลยไอ้เหี้ย
เรารู้ว่าเอิร์ธมีไม้
จากกูเต็ม
ไม้มีเยอะอยู่หรอวะเออมี dark oak อะเต็มเลย
ไม้อยู่ไหนวะ
นี่กล่องไม้เนี่ย
กล่องไม้กล่องไม้กล่องไม้เขาเรียกว่า
ไอ้เนี่ย นี่ ข้างหน้า
แล้วทางขึ้นอยู่ไหนวะเออ
หาวิธีดิที่มันเอาไม้เอามา craft เป็นเกาะ netherite ได้แล้วก็มีแบบโยนโยนของแล้วมันจะได้ของคูณสอง
ไม่ ไม่ไม่ถ้ามึงทำอย่างนั้นนะกูบอกเลย netherite แม่งกลายเป็นสิ่งของหาย ขอเหล็กหน่อยโอเควิ่งวิ่งวิ่งกลับไปถ้ำเดิม
เฮ้ยวงจรใครเนี่ยกูไปอยู่ห้องวงจรใครเนี่ย
ขุดเลยขุดเลย
มันก็มีอยู่คนเดียวว่าที่ทำวงจรเนี่ย
เอาครีเอทีฟไหมทำแล้วขุดวงจรทิ้งซะ
เอา
อ่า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 
กูว่ามันจะไม่ได้แค่ขุดวงจรวะ
แป๊บนะ
มันจะแบบพก
เฮ้ย
netherite ติดตัวไปสักนิดนึง
ใครสอนให้ปลูก
ประมาณชุด
dark oak แบบนี้วะ
กูอยู่เอิร์ธกูอยู่ห้องทิ้งขยะ
อืม มึงก็เอาตัวมึงลงไป
เฮ้ยกูโผล่ห้องไอเอิร์ธว่ะ
ฮะขุดทะลุมาเจอเหรอ
เออ
ขุดเจอห้องไหนห้องนอน
นี่ตายไอ้ตาม
ห้องทิ้งขยะเฮ้ยแล้วกูเผลอไปอุดลาวาด้วยเอิร์ธกูตกใจ
สวย
ไอ้เหี้ยแล้วมันจะทิ้งขยะยังไง
แล้วกูอุดไม่ได้
ไอ้ถ้ำที่กูร่วงมันอยู่ไหนวะเฮ้ย
เอาถ้ำไหนก่อนนะมันมีหลายถ้ำอะ
เอาถ้ำที่มันสูงสูงหน่อยอ่ะ
อันนั้นมันเลวิสแล้ว
เลวิน
ไม่ไม่เอาไม่ไม่มัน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 อยู่ต่ำ
อันนั้นมันโซเคนป่าวะ
นั่นมันชาเขียวกูจะไปสร้างบ้านจะอยู่ใต้น้ำ
ๆสร้างบ้าน กูไปสร้างเอาเวลาไปสร้างบ้านเดี๋ยวจะสร้างบ้านแนว modern
วอร์แฟร์
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเห็นในแทนเฮ้ย
เอา
กูจมน้ำ
เสียง
ไม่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 ตอนนี้กูจะหิวตายละ
แล้วกูขุดบล็อกในน้ำไม่ได้เฮ้ยใครมีหมวก respiration
เสียงแต่ละคนคือไม่ไหวแล้ว
ช่วยข้าด้วยอ่ะ
เขาจะมีโอกาสหาไหมครับ
มึงหาทำให้กูดิกูหายเลยเข้า
ใช่
โอ้ของรักของข้า
เป็นบ้ากันหมดไอ้เหี้ยพวก
ว้าฮ่า
ไม่ต้องพยายามมันเหมือนอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ย <laughs> เออเมื่อทำไมยัง
อ่าลาวาลาวา
อ่า
กูเจอคนร้ายละ
เออ
<laughs>
เอ้ยกูทำอะไรผิด
มึงอุดเราขยะบ้านกู
กูตกใจกูนึกว่าลาวาในถ้ำ
ไอ้ skeleton ไอ้ตัดมึงอีกแล้วมึงมันแย่
ไอ้ที่มันเป็นเครื่องพ่นเทียน
ร้องพ่อมันทำหาอะไรอีกแล้วไอ้ตัวนั้นแล้วมึงจะวาหาแปะเบื่อ
กูจะต้องทำอะไรวะเออ
ฆ่าตัวตายไปมึงไม่ให้มึงยืม
ขอกองน้ำหน่อย
น้ำอยู่เนี่ยมึงไม่เห็นนะเนี่ยสองอันเนี่ย
อ๋อ ขอโทษตาบอดไม่หมด
แค่เราไม่โอ๊กใช่ป่ะเนี่ย
ใช่แล้วทำไมแค่ฟาร์มต้นไม้มาทำนานจังวะ
เออคือกูมาโผล่ที่วงจรมึงแล้วกูก็ไม่รู้ทางขึ้นกูจะขึ้นไปยังไง
ซึ่งยังไงก็ได้แต่รับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำไปเอาวงจรสักอย่างใช้ไม่ได้แม้แต่อย่างเดียวตายถ้าทำพังแล้วซ่อมได้ก็รอดตัวไป
เหี้ยนี่ไม่
เฮ้ยกูซ้อมได้เฮ้ยห้องกูแม่งเฟี้ยวอ่ะ
ไปไกลๆบ้านกูดี creeper อย่าโดนระเบิดว่ะ
เออมัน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 มีหินให้กูก็จริงแต่กูไม่มี pickaxe เหี้ยอะไรวะ
โอ้ย phantom อีกแล้ว แล้วมันก็ตายข้างบนเลย
หงิดไว้เหี้ย
จะทำอะไรอีกเวลามีคนพูดว่าหงุดหงิดว่ะมันต้องมีอะไรพี่เรียนพี่เรียน
ฮะ กูขึ้นบ้านไม่ได้โอเคไปตัดไม้ทำลายป่ากันเถอะมึงอีกแล้วมึงมึงเคยทำอะไรกูมึงไม่ต้องเกิดมึงไม่มึงเป็นสัตว์ที่ไม่ควรเกิดมาบนโลกนี้มึงเป็น monster ที่แบบน่าขยักขยงยิ่งกว่า creeper
ต้นไม้โตไอ้แทนเฮ้ยเอาชูมอะไรมาจากไหนอ่ะ
โอ้ Amazing เอ้าเออทำถ้านายรู้จักเขาว่า
คุณเคยไป Nether ไหม
<laughs> ถ้านายรู้จักเขาว่า Nether
เดี๋ยวกูรู้สึกว่าตังหงิดตังหงิดใจที่กูเอาค้อนตัดไม้ว่ะ
ค้อน
ร้อน
ใช่ใช่
ขวานขวาน
กูลง skin ค้อนให้ให้ขวาน
สรุปมันคือ
มันคือค้อน
ก็คือค้อนเอาขวาน
โอ้อ้ออัน
sharp สี่มาตัดไม้แล้วแม่งเหมือนเอาขวานเปื้อนเลือดมาตัดไม้เลย
ให้ตัดไม้แล้วไม่ปลูก
กูทำไมมีเรื่อง
มีไอ้เหี้ยไม่รักโลกเงี้ยโลกของร้อน
แค่ทำไม
มาดิแก๊ปอยากโดนยิงแบบ
มันตายเพราะแกกี่รอบแล้ววะเดี๋ยวมันจะตายอีกรอบนึงกับกูดูทรง
อ้า
แต่เลือดเขาไม่ค่อยลดนะ
อ๋อเออใช่เออ
แต่แต่บางทีก็อาจจะตกลงไปตายบึ้มเดียวเดียวไม่ทรมาน
เฮ้ย
one shot one kill
เฮ้ย
ถ้ามันต่อทางด้วย
อะ
netherrack นะ
อ่าเขาคนนี้
มาเดี๋ยวกูไปเป็นบอสในนรกเองเฮ้ยปลาไข่แล้วไก่ไม่เกิดว่ะ
เฮ้ยขอ pigman สักร้อยตัวได้ป่ะแทนเฮ้ยรออยู่นะ
ปลาไข่
ซอมบี้ pigman
นี่รออยู่นี่นี่แทนแทนเขาเหิมเกินมาแทน
ถ้ามันอยากตายก็เอาให้มันเลย
รออยู่
ไม่ทางมันมาวางหินตรงนี้อีกแล้ว
ดีมาดี ตรงไหนไม่วางอะไรเลย
ไปไล่ฆ่ากบฏในนรกก็
เฮ้ยอย่า
ดรีมทำงาน
เฮ้ยตามเวลอยู่
หมดความฝัน
ดรีมโหมด
อยากโดน Wither Skele เอ้ยตี Wither ปะ
ก็หาหัวให้กูสิ
ตี
เฮ้ย water lock ก็สวยว่ะเพื่อน
นะคืออะไร
ไอ คือไอตรง ฟาร์มเราจะมีจุดที่มันเป็นบันได ถ้าเราเติมน้ำเข้าไปมันจะเพิ่มมิติ
อืม
Nether Fortress
ฟาร์มเหล็ก โอ้โห บางทีเหล็กก็เยอะไป
เสิร์ฟแตงกวาแตงกวา
แตงกวาแตงกวาบ้านใครแตงกวามาขายก็
บ้านตัวเองครับ
ผลไม้สามโลเลยเนี่ย
ไอ้เชี่ยทำไม
ใช่
speedrun เขาไม่ตี
ใช้ looting
Wither กัน
ทำไมมันจบเกมไม่ได้ทีโอ
ฮะ
Nether Star แล้วมาทำ beacon
มันก็ไม่ speedrun สิ